Okay, I will uh, invite you once again. We will continue. Uh, last week we left off. We were in First Peter chapter five, uh, verse one through four.
ผมจะขอสอนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่ห้า
So I think we'll let's let's read the entire verse uh, or verses one through four, and then we'll we'll continue.
เราจะอ่านข้อหนึ่งถึงห้าอีกครั้ง
So I'll read in English. The elders who are among, <coughs> excuse me, the elders who are among you, I exhort. I am a fellow elder. Excuse me. Okay, let me start again, sorry. <laughs> The elders who are among you, I exhort. I am a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ, and also a partaker of the glory that will be revealed. Shepherd the flock which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but willingly, not for dishonest gain, but eagerly, nor as being lords over those entrusted to you, not, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that does not fade away.
หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงห้าข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้ปกครองในพวกท่านทั้งหลายในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งเช่นกันและเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และมีส่วนที่จะรับสง่าราศีอันมาปรากฏภายหลังด้วยจงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่กับท่านจงเอาใจใส่ดูแลไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่ด้วยการให้ไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของอันเป็นมลทินแต่ด้วยใจพร้อมและไม่ใช่เหมือนเป็นเจ้านายที่ข่มขี่ผู้รับมรดกของพระเจ้าแต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้นและเมื่อพระผู้เลี้ยงใหญ่จะเสด็จมาปรากฏท่านทั้งหลายจะรับมงกุฎแห่งสง่าราศีที่ร่วงโรยไม่ได้เลยในทำนองเดียวกันท่านก็อ่อนอาวุโสก็จงยอมตามผู้อาวุโสอันที่จริงให้ท่านทุกคนคาดเอวไว้ด้วยความถ่อมใจในการปฏิบัติต่อกันและกันด้วยว่าพระเจ้าทรงต่อสู้กับคนเหล่านั้นที่ถือตัวจองหองแต่พระองค์ทรงประทานพระคุณแก่คนทั้งหลายที่ใจถ่อมลง
Okay, let's do a brief review.
ให้เราทบทวนกันก่อน
Uh, last week we talked about the fact that the elders were the leaders of the church.
อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงผู้อาวุโสที่เป็นผู้นำในคริสตจักร
So those that are elders, the, the pastors, the leadership, those that uh, are teaching um, the members.
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือผู้นำที่สอนเกี่ยวกับพระคำของพระองค์ให้กับ สมาชิก
And we talked about how Peter, uh, he was addressing other elders, and he was connecting directly with the elders as being an elder himself.
แล้วก็ทางเปโตรก็ได้มีโอกาสที่จะได้พูดกับผู้อาวุโสแล้วก็รวมถึงผู้นำที่มีอายุแล้วในแต่ละคริสตจักร
But we also said that Peter uh, uh, spoke to the elders in, in such a way as he wrote that to let them know that he was also an apostle.
แล้วก็เขาได้บอกกับทางผู้อาวุโสในสิ่งที่เขาได้เขียนลงมาในพระคัมภีร์แล้วก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งในอัครสาวก
So in verse two, we started to talk about uh, the key uh, verse, which is uh, shepherd the flock of God.
แล้วก็ในข้อที่สองคำสำคัญในข้อนี้ก็คือเรื่องของผู้เลี้ยงแกะแล้วก็ฝูงแกะ
And we talked about uh, three things last week uh, related to shepherds.
และเราก็พูดถึงสามสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้เลี้ยงแกะ
And we said that shepherds should feed their flock.
อย่างแรกก็คือผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงแกะควรที่จะให้อาหารกับฝูงแกะของตน
And of course, uh, in, in the sense of a church setting, feed the flock means the elders teach the Word of God.
ถ้าเปรียบกับคริสตจักรก็เหมือนกับการการให้อาหารก็เหมือนกับการให้พระคำหรือให้พระวจนะของพระเจ้ากับสมาชิกนั่นเอง
We said that uh, elders also protect the members.
และอย่างที่สองผู้เลี้ยงแกะก็คือจะต้องปกป้องฝูงแกะของตนเหมือนกับผู้นำของคริสตจักรปกป้องสมาชิกของตน
Just as a shepherd must protect the flock, the sheep, uh, the pastor protects uh, the members from uh, false teachers, false disciples.
ก็เหมือนกับผู้เลี้ยงแกะปกป้องแกะของตนนะครับก็เปรียบกับผู้นำคริสตจักรปกป้องสมาชิกของตนจากอะไรก็คือจากการสอนหรือจากความเชื่อที่ผิด
And we ended last week, we said that uh, shepherds also lead the flock.
และสุดท้ายนะครับบทบาทสุดท้ายของผู้เลี้ยงแกะที่เราพูดกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่าผู้เลี้ยงแกะเนี่ยจะนำฝูงแกะของตนเอง
We said that sheep often get lost on their own, and so they need a leader, and, and it is the role of the pastor to lead the members.
ตัวน้องแกะเองนะครับก็มักที่จะเดินหลงทางอยู่บ่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้เลี้ยงแกะที่จะคอยนำ
So as we continue today, there's one other point that I would like to make about uh, the shepherds or the elders.
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะสื่อให้กับทุกคนในวันนี้สำหรับบทบาทสำคัญของผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงแกะหรือผู้นำนั้นก็คือ
And that is that the, the shepherds must care for the flock.
ผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงแกะต้องเอาใจใส่กับฝูงแกะของตน
And when we say care, we mean take care of, of the basic needs.
เมื่อเราพูดถึงคำว่าเอาใจใส่เราก็มักจะนึกถึงคำว่า การดูแลปัจจัยพื้นฐาน
So a shepherd may, uh, may cut the hair, um, of the sheep.
ผู้เลี้ยงแกะอาจจะตัดขนให้กับน้องแกะ
A shepherd may, uh, tend to the legs or the feet if they're injured or harmed.
แล้วก็อาจจะรักษาถ้าเกิดว่าน้องแกะมีอาการเจ็บป่วย
Uh, if a sheep is sick, uh, the shepherd likely will take care of the sheep.
นะครับหรือถ้าแบบมีอาการเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็คือก็ต้องดูแล
So in this sense, uh, the pastor of the church as well has a, uh, a general role in caring for the members of the church.
เช่นเดียวกันสำหรับผู้นำคริสตจักรก็ควรที่จะต้องดูแลสมาชิกของคริสตจักร
Uh, the shepherd will, or the elder will, will need to pray regularly for the members.
อาจจะต้องอธิษฐานเป็นประจำสม่ำเสมอให้กับสมาชิกทั่วๆไป
As well, the pastor will often visit the members in their own home if, if need be.
หรือแม้แต่การที่จะไปเยี่ยมพบปะกับพี่น้องตามบ้าน
And this is all part of the role of the, the pastor to take care of the members.
และนี่ก็คือบทบาทของผู้เลี้ยงแกะในการที่จะต้องดูแลฝูงแกะของตนเอง
So as we can conclude just this section here on shepherding the flock, uh, I'll go back and just make these points real quick.
ในขณะที่เรากำลังสรุปเกี่ยวกับเรื่องฝูงฝูงแกะแล้วก็ผู้เลี้ยงแกะผมอยากจะขอกลับทบทวนอย่างรวดเร็ว
And although we said that, uh, the members, the flock, uh, often is prone to wander away or get lost,
นะครับในขณะที่ฝูงแกะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลงทางนะครับเดินไปเดินมาแล้วก็หลงทาง
and sometimes the flock as well, or the members are, are defenseless on their own.
นะครับเหมือนกับสมาชิกก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบมีการหลงทางได้
And though the flock, or the members need to be led from place to place,
นะครับแล้วก็แต่ฝูงแกะหรือแม้แต่สมาชิกเนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการนำในในในแต่ละช่วงเวลา
they are in fact, the members of the church are in fact God's flock, not the pastor's personal flock, but God's flock.
แล้วสำหรับสมาชิกทุกคนนะครับเราไม่ได้เป็นฝูงแกะของศิษยาภิบาลแต่เราเป็นฝูงแกะของพระเจ้า
And we see that so clearly. It says, shepherd the flock of God.
และเราสามารถเห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจนว่าเราคือฝูงแกะของพระเจ้า
In a sense, the pastor has been handed by God uh, members, those that have truly come to know Christ and given their life to Jesus Christ, and it now is his role uh, to complete all of these tasks which we just mentioned.
พระเจ้านะครับได้ประทานบทบาทหน้าที่นี้เนี่ยให้กับผู้นำของศาสนาในการที่เขาจะดูแลฝูงแกะของตนเองในขณะที่เขามาที่คริสตจักรผู้นำก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็ให้ให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับพระคำของพระองค์
And if we remember in, uh, John chapter ten, um, if you want to read this, you can. John chapter ten, verse fourteen.
เดี๋ยวเราจะมาดูใน หนังสือยอห์น บทที่สิบ chapter ten
Chapter ten, verse fourteen.
บทที่สิบข้อที่สิบสี่
Jesus said, I know my sheep, and my sheep know me.
บอกว่า เรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเรา
So in that sense, Jesus, well, he knows those that belong to him. He knows the true believers, and he has, in a sense, handed those over uh, to the pastor, and the pastor must teach, take care of, uh, and just make sure that the sheep are, are well, uh, well taught.
จากข้อนี้ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูนะครับทรงรู้จักลูกแกะของพระองค์ทุกตัวครับรู้จักหมดแล้วพระองค์เนี่ยก็ให้ลูกแกะเหล่านี้ให้กับผู้นำของศาสนาให้กับอาจารย์ในการเขาจะดูแล
And I've heard uh, pastors sometimes they'll make a, an expression or they'll say something like this. They'll say, well, the members of my church do this or do that.
หลายครั้งเราได้ยินว่าสมาชิกคริสตจักรของผมทำสิ่งนี้หรือทำสิ่งนั้น
And then it's, that's really not true in, in the biblical sense. Uh, those members which are there at the church are really belonging to God directly, and it is the pastor who must take care of it.
เพราะจริงๆแล้วฝูงแกะหรือสมาชิกในคริสตจักรนะครับเป็นของพระเจ้านะครับไม่ได้เป็นของศิษยาภิบาล
And you'll see that this is uh, this position, uh, that of a pastor, is one that must be taken very seriously.
โอเค
Uh, the position of pastor is something that must be taken very seriously. It's a serious task.
แล้วก็ในขณะที่เป็นผู้นำนะครับจริงๆแล้วเขาก็มีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญนะครับของเขาเองด้วย
So let's continue with the verse. The next, uh, this is still in verse two. Uh, yes, First Peter five, verse two.
นะครับแล้วก็อยู่ในหนังสือหนึ่งเปโตรนะครับบทที่ห้าข้อที่สอง verse two right
Verse two. It says, Shepherd the flock of God, which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but willingly.
นะครับก่อนที่บอกไปว่าบทบาทที่สำคัญที่เขาควรจะต้องรับผิดชอบก็คือว่าที่จะเอาใจใส่ดูแลไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจ
We are reminded also in John ten, you don't have to turn back to that, but also in John ten, um, this is the, a statement that Jesus makes. He says, a good shepherd gives his life for the sheep.
ครับแล้วก็ในพระคัมภีร์นะครับมีหนังสือหนึ่งในยอห์นบทที่สิบนะครับเราอาจจะไม่ได้กลับไปอ่านนะครับแต่ว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยพระเยซูได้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 ตรัสว่านะครับเราต้องเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี
In that sense, again, we see that the pastor or the shepherd of the church is one that surrenders his life and does what's best for the sheep.
นั่นหมายความว่าผู้นำหรืออาจารย์เนี่ยควรที่จะอุทิศชีวิ ให้กับการรับใช้ของพระองค์ในการที่จะนำฝูงแกะของพระองค์
And the role of the pastor certainly is no ordinary job. It's no ordinary position.
และสำหรับบทบาทของผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลนั้นจริงๆนะครับมันไม่ใช่งานที่ง่ายเลยไม่ใช่งานธรรมดาธรรมดา
What I mean by that is the, the pastor does not work nine to five. Nine to five. No, does not.
ไม่ไม่ใช่งานที่ศิษยาภิบาลต้องเริ่มงานเก้าโมงเช้าจบงานห้าโมงเย็นไม่ใช่
A pastor is really always on duty.
คนที่เป็นอาจารย์หรือเป็นศิษยาภิบาลนั้นเขาทำงานตลอดเวลา
Uh, the pastor, as we said, is visiting the homes of the members, uh, teaching at the church, praying for and studying himself. He's always preparing for uh, the work of the ministry.
ผู้ที่เป็นอาจารย์นั้นก็ต้องไปเยี่ยมสมาชิกบ้าง มาสอนที่คริสตจักรบ้างหรือแม้แต่บางวันมีเวลาก็ต้องเตรียมตัวในการที่จะเตรียมสอน
So again, in that sense, the pastor is not his own. He is not working for himself. He's working for Christ.
นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับศิษยาภิบาลหรืออาจารย์เขาไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเองแต่ทำงานเพื่อพระเจ้า
And it continues there in verse two. Uh, the last part of verse two says, uh, not for shameful gain. He, he doesn't work under compulsion.
แล้วก็ในท้ายของข้อสองบอกว่าไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของอันเป็นมลทิน
That means the pastor should not be uh, greedy. He should not be after money.
นะครับนั่นหมายความว่าคนที่เป็นอาจารย์หรือเป็นศิษยาภิบาลเนี่ยไม่สมควรที่ไม่ควรที่ต้องเป็นคนโลภนะครับหรือแม้แต่เหมือนกับเขาเรียกไงแบบตามเงินนะครับไม่ใช่
Unfortunately, uh, there are many ministers or pastors, I would say in, in a large degree they're, they're false disciples, but there are many pastors, you see them on T V all the time, on television in the United States. Uh, they're constantly asking for money.
แต่ในที่อเมริกานะครับเราก็จะได้เห็นได้ยินแล้วก็ได้เห็นบ่อยๆนะสำหรับอาจารย์ที่เขาเหมือนกับทำเปิดคริสตจักรเป็นธุรกิจนั่นเอง
And they're, they're making uh, statements such as, if you want to be healed today, send me money. We can heal you today. Send me money.
นะหรือเขาอาจจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้รับการรักษานะคุณส่งเงินมาให้ผมเดี๋ยวผมไปช่วยรักษาให้
In fact, many of these types of uh, so-called Christians have come to Thailand and, and done similar things.
นะครับแล้วบางครั้งนะครับกลุ่มคนประเภทนี้นะครับที่คนเรียกว่าคริสเตียนนะครับเขาก็มาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ทำแบบเดียวกัน
Uh, there was a guy, his name is uh, Benny Hinn. I'm not sure if you've heard of this man, Benny Hinn, but he came to Thailand.
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอะไรนะครับเบนนี่
Benny Hinn.
เบนนี่เฮน
And I remember seeing a picture of when Benny Hinn came to Thailand, and there were thousands and thousands of people uh, that went to see him speak.
นะครับเขามาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ได้มาพูดนะครับก็ผมเห็นโปสเตอร์เขานะครับแล้วผมก็รู้ว่ามีคนหลายพันคนนะครับไปฟังเขา
Well, unfortunately, the thing about Benny Hinn is that he's constantly asking for money, and he says, if you come, I'll heal you. But then he asks for a lot of money, and this makes him very, very wealthy.
ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเบนนี่เฮนนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าถ้าคุณมาแล้วคุณให้เงินผมผมจะช่วยคุณนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้เบนนี่เฮนเนี่ยร่ำรวย
But the Bible says that the pastor, the leader, should not constantly be after money.
แต่ว่าในพระคัมภีร์นะครับพระเจ้าก็บอกว่าผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลเนี่ยไม่ควรที่จะตามเงิน
The pastor must be more concerned with teaching and caring for the members rather than the money.
กับการเขาควรที่ต้องใช้เวลาของเขาในการที่จะเตรียมสอนและในการที่จะดูแลเอาใจใส่กับสมาชิกของตน
And unfortunately, sometimes the Christian uh, ministry, that is, uh, pastors and other uh, specific roles like elder, sometimes that is a place where somebody who has dishonest uh, intentions can make a lot of money.
นะครับแล้วก็หลายๆครั้งนะครับสำหรับผู้อาวุโสหรือผู้นำถ้าเขามีความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับเขาอาจจะทำสิ่งที่ผิดและนั่นก็อาจจะแต่ว่าสิ่งนั้นอาจจะช่วยให้เขามีเงินเยอะแยะ
But that's, again, the, the not the motivation of the pastor. The pastor should be caring for the flock, and money should not be the direct motivation.
แต่นั่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แรงบันดาลใจของผู้ที่เป็นอาจารย์เลยนะครับแรงบันดาลใจของผู้ที่เป็นอาจารย์เนี่ยควรจะต้องมีใจที่อยากที่จะสอนนะครับแล้วก็ดูแลใจใส่อย่างเต็มใจ
So let's go to verse three.
ให้เราไปดูในข้อที่สามนะครับ
And in verse three it says, "Nor as being lords over those entrusted to you, but being examples to the flock."
บอกว่าและไม่ใช่เหมือนเป็นเจ้านายที่ข่มขี่ผู้รับมรดกของพระเจ้าแต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น
So being lords over the congregation means the pastor should not be ruling with, with absolute authority and intimidation.
ความหมายของข้อนี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่าผู้นำหรืออาจารย์เนี่ยจะใช้อำนาจเหล่านี้นะครับในการที่จะ ข่มขู่หรือในการที่จะพยายามควบคุมสมาชิกคริสตจักรไม่ใช่
Uh, in a sense, the, the pastor has been given authority, but his authority must be, uh, must be given in a way that cares for and helps the members grow.
จริงอยู่ว่าอำนาจของผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลหรืออาจารย์เนี่ยเขาได้รับนะครับแต่ศิษยาภิบาลควรที่จะต้องใช้อำนาจนั้นเนี่ยในการที่จะดูแลฝูงแกะของตน
So although the, the pastor must preach the Word of God, and in the Word of God, sometimes there are very hard and direct statements, the pastor must be careful that he himself is not just trying to rule the members uh, un- unreasonably.
ผู้ที่เป็นอาจารย์ควรที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการเตรียมแล้วก็เรื่องของการสอนนะครับของตนเองในขณะเดียวกันเนี่ยก็ที่จะไม่ใช้อำนาจของตนในการที่จะพยายามปกครองหมายว่า ควบคุมผู้ที่เป็นสมาชิก
It says that the pastor should be an example to the flock.
แต่ผู้ที่เป็นอาจารย์ควรที่จะเป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะของตนเอง
So, in that sense, if, if the members of the church are not people who pray, that's probably because the pastor doesn't pray.
บางครั้งเราอาจจะเห็นสมาชิกไม่ได้อธิษฐานมากเพราะอะไร เพราะว่าผู้ที่เป็นผู้นำเขาก็ไม่ได้อธิษฐาน
If the members are not caring for each other, that's probably because the pastor is not caring like he should.
แล้วถ้าสมาชิกไม่ได้เอาใจใส่หรือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันน่าจะเป็นเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำอย่างนั้น
In other words, the, the Christian pastor should be the main example to the members of how to live a Christian life.
ดังนั้นนะครับผู้ที่เป็นอาจารย์นะครับผู้ที่เป็นผู้นำของคริสตจักรนะครับควรที่จะต้องเป็นแบบอย่างสิ่งที่ดีๆให้กับสมาชิกของตน
Now, there's a pastor that I really have enjoyed, uh, listening to. Actually, he's, he's passed away at this point. His, his name is Martyn Lloyd-Jones.
นะครับแล้วก็มีศิษยาบาลผู้หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Martin Lloyd Jones
And I've, I've really enjoyed, uh, reading his sermons and actually listening to some of the audio of his, uh, sermons in the past.
ผมชอบที่จะอ่านคำสอนของเขานะครับหรือแม้แต่ฟังคำสอนของเขาผ่านทางวิทยุนะครับผมอาจารย์ท่านนี้นะแต่ท่านนี้เสียชีวิตไปแล้ว
Uh, Martyn Lloyd-Jones, who, uh, lived in, in Wales, um, in the U K,
อาจารย์ท่านนี้นะครับอาศัยอยู่ในประเทศเวลส์
they say that, uh, he was a really good example to his, his members.
เขานะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากเป็นแบบอย่างที่ดีมากให้กับสมาชิกของเขา
And he went to be a pastor of a very small church, and, and the, the town that he went to, went to be a pastor in, uh, members were struggling with all sorts of things. Members were struggling a lot.
นะครับแล้วก็เขาดูแลนะครับคริสตจักรเล็กๆนะครับในเมืองที่เขาอาศัยอยู่นะครับแล้วก็สมาชิกทุกคนนั้นเนี่ยมีความกระตือรือร้นมาก
And if you read his story or his biography, um, they say that he won the community to Christ not by gimmicks or special, you know, services or anything like that. He won his the town to Christ because he preached the Word of God, and he was a wonderful example of a Christian, um, pastor.
ถ้าคุณได้อ่านเรื่องราวของเขาจะพบว่าเขามีความปรารถนาที่อยากจะให้ชุมชนที่เขาอยู่นั้นเนี่ยเป็นชุมชนของพระคริสต์เขามีใจที่สอนแล้วก็ประกาศเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระคริสต์และที่สำคัญเนี่ยเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีมากให้กับสมาชิก
Let's go to verse four.
นะให้เราดูในข้อที่สี่
Verse four says, And when the chief shepherd appears, you will receive a crown of glory that does not fade away.
เมื่อและเมื่อพระผู้เลี้ยงใหญ่จะเสด็จมาปราก กฏท่านทั้งหลายจะรับมงกุฎแห่งสง่าราศีที่ร่วงโรยไม่ได้เลย
The chief shepherd, obviously, is Jesus Christ.
นะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้นำนะครับผู้เลี้ยงแกะจริงๆแล้วนะก็คือพระเยซู
So this sets the scene perfectly. Uh, we've got the members of the church, we've got the, uh, the shepherd or the elders, and then right above the elder, we've got the, the, the great shepherd, the supreme shepherd, which is Jesus Christ.
ครับตรงนี้นะครับอาจจะเป็นแกะนะครับหรือเปรียบเสมือนกับสมาชิกนะครับขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นผู้เลี้ยงแกะเปรียบเสมือนกับอาจารย์ศิษยาภิบาลครับแต่ว่าจะมีขั้นหนึ่งที่สูงขึ้นไปนะครับก็คือเป็นผู้เลี้ยงแกะใหญ่นะครับก็คือพระเยซูคริสต์
So as the, the pastor, the pastor is, uh, mimicking, to the best of his ability, with, with the Holy Spirit guiding, he is mimicking Jesus Christ. Mimicking, copying.
อ๋อนะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นอาจารย์หรือผู้ที่เป็นผู้นำนะครับเขาต้องพยายามที่จะเอ่อ copy นะครับ copy ครับ copy แบบอย่างจากพระเยซูนะครับ
Following Jesus Christ.
นะครับหรือการติดตามนะครับหมายความหมายคือการติดตามพระเยซูนะครับ
It also says that, uh, those pastors, those shepherds that are faithful, will receive a crown of glory.
นะครับแล้วก็ผู้เอ่อ
Receive a crown of glory.
แล้วเมื่อเขาติดตามนะครับเขาก็จะได้รับมงกุฎแห่งสง่าราศีนะครับ
And that is, uh, something to look forward to. Uh, uh, pastors, elders, teachers that are faithful to the task that God has given them, uh, that they will in the future receive a crown of glory.
ผู้ที่เป็นอาจารย์หรือผู้ที่เป็นผู้นำนะครับต่างก็รอคอยว่าวันหนึ่งเมื่อเขาพบพระเจ้าแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งสง่าราศี
But this also means that there will be a judgment, uh, to pastors and elders.
นะครับแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะได้รับการตัดสินจากพระเจ้าด้วย
In other words, uh, there will be a judgment, uh, in the works of the pastors. Did the, did the pastors truly lead? Did they truly direct, uh, and care for their members?
เขาจะได้รับการตัดสินว่าผู้ที่เป็นอาจารย์นั้นได้ทำหน้าที่และบทบาทของตัวเองดีไหมเขาดูแลฝูงแกะของตัวเองดีไหม
I mean, the worst thing for a pastor would be on the day of judgment that some members would stand up and say, my pastor let me starve to death.
นะครับแต่สิ่งที่แย่สำหรับผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลคือว่าเมื่อวันหนึ่งเขาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วสมาชิกของเขาก็อยู่ด้วยแล้วเขาบอกว่าเนี่ย
My pa-
เอ่อ sorry เอ่อผู้เลี้ยงแกะของเราปล่อยให้เราหิวโหย
and, and the pastor would let them starve by not preaching and teaching the Word of God like he should have.
นะครับก็คือผู้ที่เป็นอาจารย์ผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลเขาไม่ได้สอนพระคำของพระองค์อย่างที่เขาควรจะทำ
Or maybe they would say, my pastor left me completely defenseless.
Left me defenseless. He didn't teach me how to recognize false disciples and false belief, and so I fell prey to, to things that were false.
ว่าสมาชิกอาจจะบอกพูดออกมาว่าเนี่ยศิษยาภิบาลของเราหรือผู้เลี้ยงแกะของเราไม่ได้สอนให้เราเห็นความแตกต่างของเอ่อการสอนเอ่อการสอนที่ผิดหรือความเชื่อที่ผิดเลย
So the role of the pastor is not something that an individual just says one day, I think I want to be a pastor of a church.
นะครับการที่เป็นศิษยาภิบาลนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่คนคนหนึ่งเกิดมีความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ผมอยากที่จะเป็นศิษยาภิบาล
A pastor's role is a very serious thing.
นะครับแล้วบทบาทของผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลนั้นเป็นบทบาทที่ซีเรียสมากนะครับ
And all pastors will be held accountable to how they led the congregation and their members.
นะครับแล้วผู้ที่เป็นศิษยาภิบาลนั้นเขาต้องดูแลนะครับสมาชิกทุกคน
But again, those that are faithful, uh, will receive a crown of glory in the future.
นะครับแต่อีกครั้งนะครับผู้ที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้านะครับเขาจะได้รับมงกุฎแห่งสง่าราศีในตอนสุดท้าย
And right at the end it says that crown will not fade away.
แล้วประโยคสุดท้ายนะครับเขียนว่าเป็นมงกุฎที่ร่วงโรยไม่ได้เลย
And that means it's an eternal crown.
นั่นหมายความว่าเป็นมงกุฎที่คงอยู่ตลอดกาล
Thank you again for allowing me to, to teach.
นะครับขอบคุณนะครับสำหรับโอกาสที่ผมได้มา สอนอีกครั้งในวันนี้นะครับ
And I'm guessing next week Tommy will be back.
ครับก็อาทิตย์หน้านะครับอาจารย์ทอมมี่นะครับก็จะมาสอนนะครับขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับพระคำของพระองค์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานนะครับ